เอาบรรยากาศของเกาะของ
อันนี้มันเป็นวิดีโอนะ
ในประเทศนอร์เวย์มาฝากนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะบรรยากาศก็จะประมาณนี้เลยนะคะ
เอาออสการ์
กำลังฝึกเล่นโดรนนะคะ
ไหนวะ
เล่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่
กลัวมันลงน้ำ
เนี่ยค่ะ บรรยากาศดีมากๆ แถวนี้มีนักท่องเที่ยวเยอะเลยนะคะ ทุกคน
ไฟไว้เหรอ
ก็จะมีเรือข้ามฟากมาจอดอยู่ตรงนี้
มองไม่เห็น
เยอะเลยนะคะเนี่ยค่ะ
เอาทางผิดทาง
เรือนักท่องเที่ยวเขา แถวนี้ก็จะเป็นเกาะ
ต้องลงอีกเพราะว่ามันสูงไป
ส่วนพวกเรานี่ก็จะอยู่ฝั่ง ในเกาะนะคะ
ออสการ์อยู่ไหนออสการ์นี่
ถ้าจะไปซื้ออะไรก็ต้องข้ามฝั่งไปเกาะแล้วก็
นี่
จ่ายค่าเรือคนละหกสิบห้าโครนค่ะ
เอาเอาผิดทาง ผิดทาง
บรรยากาศเกาะนี้ดีมากๆเลยนะคะครั้งหน้าก็จะ
อาจจะถ่ายคุณชาย
น่าจะมาใหม่นะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ นี่ก็จะเป็นลูกชายพี่จูนะคะเนี่ยพี่ข้างบ้านไปด้วยกันไป
อะ เอา เอาเอา
พักที่เดียวกันนะคะ
เอาผิดทางละ
บรรยากาศดีมากๆ ส่วนสามีไม่ได้เข้าเฟรมด้วยนะคะสามีต้องพาเด็กๆไปแข่งแฮนด์บอลข้างนอกนะคะ นอกเกาะ <laughs> ก็เลยไม่ได้มาด้วย เนี่ยค่ะเขาคงกลับตอนเย็นนะคะทุกคน บรรยากาศรอบๆเนี่ยเป็นอันนี้ตรงนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ นักท่องเที่ยวเยอะมากๆนะคะ หน้าหน้าร้อนร้อนกว่านี้ก็น่าจะโรงเรียนปิดก็น่าจะมีคนเยอะอยู่นะคะ
เอา
ทุกคน ช่วงโรงเรียนปิดก็น่าจะเป็นช่วงที่ ออกนักท่องเที่ยวออกมา น่าจะเต็มท่าเรือเลยนะคะ เรือแถวนี้ค่ะทุกคน
โบรเซน ถ้าเดี๋ยวฉันออสการ์ <laughs> นางกลัว สวยงาม
มันจะไปเล่นที่ไหนเลยเนี่ย
หืม
ช็อปเหรอ
คอมอะไรไม่รู้
อ๋อคอม
อะไรนะ
company อะไรนั่นปะ
เออ ใช่ใช่
ที่มันขายของอิเล็กทรอนิกส์ อืม มีประกันไหม
อืม มีมีมี
ครึ่ง
ใช่ มันมันมันเดิน
Landing.
ลงนี้ลงนี้
Landing.
เดี๋ยวจะจะถ่ายรูปสุดท้ายแล้ว
นึกว่า
เอาบรรยากาศรอบๆเกาะมาฝากนะคะ ทุกคนนะคะ
Low battery.
เดินพากันเดินเลาะไปรอบๆเกาะดูสำรวจดู
Return to
ตรงนี้ก็จะเป็นทะเลสาบตรงช่วงที่ขึ้นท่าเรือแถวๆตรงขึ้นท่าเรือนะคะนี่ค่ะ บรรยากาศน้ำใสมากๆ เดินรอบเกาะมันก็จะมีหลากหลายที่นะคะ ให้เรา ได้เดินชมวิว บรรยากาศสวยงามพกมะม่วงมาด้วยนะคะนี่ค่ะ
พกมะม่วงมาด้วย
มะม่วงซื้อจากร้านแขก กลิ่นหอมใช้ได้เลย
ตอนแรกก็น่าจะเอาส้มตรงส้มตำมาด้วยด้วยทุกคน
มันไปไกลจังเลย
หกเมตรไง
อ๋อ
เมื่อวานเราอยู่ฝั่งทางโน้นไงเมื่อวานอ่ะ
เราอยู่ฝั่งนู้นใช่ไหมใช่เขาไปนู้นโอ้โหตั้งอยู่
ตั้งโปรแกรมให้มันเดินตามเราใช่
แล้วเราเป็นอะไรอะมันจะรู้ได้ไงว่าเป็นเรามีตั้งหลายคน
ไม่มันก็ไอ้นี่หน้าแล้วไงโฟกัสโฟกัส โฟกัสหน้าโฟกัสมันโฟกัสแล้ว
แต่เราเดินหันหลังไง
ไม่มันโฟกัสแล้วไง น่ะมันโฟกัสแต่แต่ตัวหวาน ใช่ อะไรอ่ะ ไม่หอย โอ้ยอย่าไปไกลนะ หอยนางรมเยอะเลยนะคะทุกคน โอ้ย เราอยู่ที่ไหนคะ อากาศดีมากตอนเย็นสามทุ่มกว่านะคะ บนเกาะของประเทศนอร์เวย์นะคะทุกคน พระอาทิตย์กำลังตกสวยงาม นั่งเรือข้ามฟากประมาณสี่นาทีนะคะ